สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเฮียก้าอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พาเฮียจะพาไปเล่นสล็อตของค่าย พี จี อีกเช่นเคยนะครับอ่าซึ่งเป็นเกมซาลาเปานะครับเฮียเรียกง่ายๆเลยครับ เอามาตาแรกจะได้ free spin เลยไหมเนี่ย มาไหมครับ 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 เอ้ามาตาแรกก็ได้ free spin แล้วครับ โอ้ยเหลือเชื่อครับ เจอวงล้อแบบนี้นะครับ เจอวงล้อแบบนี้เฮียว่าบวกได้เรื่อยๆแน่นอนครับเฮียเข้าเล่นในเวลาของเฮียนะครับ เวลาของเฮียใช้ได้ผลจริงนะครับ ใครที่สนใจนะครับทักหาเฮียได้นะครับ อ่า เราไปดูนะครับ ว่าเฮียจะบวกเท่าไหร่นะครับ ใน free spin หรือว่า free game นะครับ ของเกมนี้นะครับ อ่าเฮียเรียกง่ายๆครับคือเกมซาลาเปานะครับซาลาเปาครับ เรียกง่ายๆครับ เกมขนมจีบซาลาเปาครับ เฮียเรียกง่ายๆเลยครับสำหรับ
夠晒靚啊！
ท่านไหนที่ไม่ท่านไม่เข้าใจนะครับทักมาปรึกษาเฮียได้นะครับ อ่า เราไปดูกันครับว่า free game เราจะบวกเท่าไหร่นะครับ หรือว่า free spin นะครับ อ่า free spin นี่เราจะไม่เสียเครดิตที่เราเติมเข้าไปเล่นนะครับ เราจะได้อ่าเครดิตเราจะไม่เสียนะครับ นี่ไงครับ นี่ไงครับ บวกมาแล้วครับ โอ้ยบวกมาพันหนึ่งแล้วครับ ตาแรกครับ โอ้ นี่ไงครับ big win ครับ big win มาอีกแล้ว big win มาแล้ว big win มาแล้ว โอ้ย big win พันแปดครับ โอ้ย ตาแรกก็กำไรเหลือๆแล้วครับ อือ เอ้ายังเหลืออีกตั้งสามตานะครับ free spin โอ้ยบวกมาตั้งสองพันเก้าแล้วนะครับกำไรเราเหลือๆแน่นอนครับ อ่า นี่ไงครับ เจอวงล้อแบบนี้เฮียว่าเฮียเล่นได้เรื่อยๆแน่นอนครับ สิ่งสำคัญนะครับเฮียเขาเล่นในเวลานะครับ โอ้ยยอดรวมสองพันเก้านะครับหกสิบสี่ครับ ตาแรกก็ได้กำไรเหลือๆแล้วนะครับ วงล้อแบบนี้ไปต่อได้เรื่อยๆครับ อ่า ไปลุยกันได้เรื่อยๆครับ ใครที่สนใจเทคนิคเวลาในการเข้าเล่นของเฮียเฮียมีพร้อมให้ทั้งหมดเจ็ดค่ายนะครับ พร้อมกลุ่ม วี ไอ พี นำเล่นให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อ่า ใครที่สนใจนะครับทักเข้ามาปรึกษาเฮียได้นะครับ เฮียพร้อมให้คำแนะนำได้ตลอดนะครับ อ่า อยู่กับเฮียไม่ผิดหวังแน่นอนครับ อ่า ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ อ่า กดลิงก์แล้วทักเข้ามาหาเฮียได้นะครับ
真係正啊！
อ่าใครที่สนใจอยากมีกำไรไปต่อยอดได้ทุกวัน นี่ไงครับ มาอีกไหมครับ มาอีกไหมครับ นี่ไงครับ ลงมาอีกแล้วครับ free spin เรา หรือว่า free game นะครับ เรียกภาษาบ้านๆได้ง่ายๆ คือ free game นะครับ อ่า นี่ครับ เฮียเรียกเป็นเกมซาลาเปาครับ มีหน้าเกมมันมีหน้ารูปซาลาเปา เฮียก็เรียกเกมซาลาเปานะครับ อ่า เราไปดูนะครับ ว่า free spin รอบนี้เราจะบวกกันมาเท่าไหร่ครับ
呢個夠晒靚啊！
อ่า บวกได้เรื่อยๆแน่นอนครับ เฮียว่านะครับ เจอวงล้อแบบนี้นะครับ free spin ลงได้ให้เราบ่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ เราเล่นได้ต่อเรื่อยๆแน่นอนครับ ไปลุยกันครับ อ่า เหลือสิบ free spin นะครับ นี่ครับ บวกได้เรื่อยๆครับ เจอสล็อตวงล้อดีสิ่งสำคัญเฮียเข้าเล่นในเวลานะครับ เวลาของเฮียใช้ได้ผลจริงแน่นอนครับ อ่ ใครที่สนใจนะครับทักเข้ามาปรึกษาเฮียได้ครับ ทุนน้อยทุนเยอะเฮียแนะนำให้ได้ตลอดนะครับเฮียจะย้ำอยู่ อยู่แล้วนะครับสำหรับทุนน้อยทุนเยอะอืม free spin ลงมาสองตัวแบบนี้ จะลงให้อีก ไหมครับมาดูกันนะครับ เฮ้ยรอบนี้พอได้ครับรอบนี้สองร้อยแปดสิบแปดถือว่าได้นะครับถือว่าได้นะครับ อ่าถือว่าได้ครับอ่าไปลุยกันต่อครับวงล้อลงดีแบบนี้ วงล้อลงดีแบบนี้ต้องบวกให้เราเรื่อยๆแน่นอนครับเฮียว่าบวกได้เรื่อยๆแน่นอนครับ อ่า ไปลุยกันครับ อ่า ท่านไหนที่เข้าเล่นเกมแล้วมันไม่บวกนะครับเฮียแนะนำอย่าไปเล่นนะครับอ่าเกมไหนมันไม่บวกอย่าไปฝืนเล่นนะครับอ่าสิ่งสำคัญนะครับ วันหนึ่งครับเรายังหาเงินได้ไม่เท่านี้นะครับอ่าคิด เฮียคิดแค่นี้พอครับเอาคำคิดของเฮียไปใช้นะครับแล้วจะมีกำไรไปต่อยอดได้ทุกวันแน่นอนนะครับสนใจนะครับเฮียพร้อมให้คำแนะนำได้ตลอดนะครับ นี่ครับไปดูกันต่อครับวงล้อดีๆครับ เวลาในการเข้าเล่นนะครับ ต้องเข้าเล่นเกมไหนเฮียมีบอกให้ตลอดนะครับกลุ่ม วี ไอ พี เฮียมีสมาชิกมากกว่าห้าร้อยกว่าท่านนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับว่าช่วงนี้ต้องเข้าเล่นเกมไหนเวลานี้ต้องเข้าเล่นเกมไหนเฮียมีบอกให้ทั้งหมดขออภัยครับเฮียมีบอกให้ทั้งหมดนะครับในกลุ่ม วี ไอ พี ครับ มาอีกไหมครับอืม free spin เราลง มาบ่อยๆแบบนี้เฮียว่า วงล้อสล็อตแบบนี้ดีแน่นอนครับ เราเห็น free spin ลงมาบ่อยๆสองตัวแบบนี้นะครับ วงล้อดีแน่นอนครับ เฮียเข้าเล่นในเวลานะครับเฮียบวกไปทำอ่าขออภัยเฮียมีกำไรไปต่อยอดได้ทุกวันแน่นอนครับสำหรับ อ่าเวลาในการเข้าเล่นของเฮียครับ ใช้ที่เล่นแล้วบวกต้องถอนก่อนนะครับเฮียแนะนำนะครับอ่าแต่ถ้าเจอวงล้อสล็อตดีๆแบบนี้สามารถเล่นได้ต่อเรื่อยๆครับ อ่าเล่นได้ต่อเรื่อยๆแน่นอนครับแต่ถ้าบวกแล้วเฮียแนะนำให้ถอนออกก่อนได้เลยนะครับอ่า แล้วเราจะมีกำไรไปต่อยอดได้ทุกวันแน่นอนครับอ่าใจร้อนอย่าใจร้อนเล่นนะครับสล็อตต้องเล่นเรื่อยๆครับ อ่าท่านไหนที่เล่นเข้าแล้วใจร้อนกดกดใจร้อนอย่างเงี้ยครับหมดแน่นอนครับมีแต่หมดแน่นอนครับมันไม่บวกให้แน่นอนครับ เนี่ยครับเล่นใจเย็นๆดูวงล้อไปครับนี่ครับวงล้อดีๆเนี่ยเราสังเกตได้ง่ายครับเฮียจะเรียกวงล้อนะครับใครที่ไม่เข้าใจสำหรับวงล้อนะครับปรึกษาเฮียได้นะครับว่าเฮียครับวงล้อมันคืออะไรครับวงล้อมันต้องดูแบบไหนครับเวลาการเข้าเล่นมันต้องแบบไหนครับอ่ากลุ่ม วี ไอ พี ต้องเข้ายังไงครับ เฮียมีคำตอบให้ ทุกอย่างนะครับคำแนะนำให้หมดแน่นอนครับไม่มีกั๊กแน่นอนครับถ้า ท่านไหนได้มาอยู่กับเฮียแล้วครับ อ่าเราต้อง อ่าวันหนึ่งเราต้องมีกำไรไปต่อยอดได้ทุกวันแน่นอนครับ เล่นต้องใจเย็นๆครับสิ่งสำคัญคือเล่นในเวลาครับเทคนิคต้องรู้ดีๆครับเทคนิคเวลาการเข้าเล่นของสล็อตในแต่ละค่ายเราต้องรู้แน่นอนครับ ว่าเวลาไหนเข้า เข้ามาแล้วมันต้องบวกแน่นอนเฮียมีคำตอบให้นะครับ ทักมาปรึกษาเฮียได้นะครับเฮียเล่นอยู่ Fox แปดเก้านะครับฝากถอนระบบ auto ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับไม่ต้องเป็นห่วงแน่นอนครับเรื่องการฝากถอนครับอ่าสมมติเป็นสมาชิกแล้วฝากยอดเข้าเกินสามนาทีนะครับรับเพิ่มไปเลยครับหนึ่งร้อยบาทแน่นอนครับรับเพิ่มไปเลยครับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทครับอ่าสมมติฝากเข้าสองร้อยเงี้ย เราฝากเข้าเกินสามนาทีแล้วยังไม่ได้ยังยอดไม่เข้า รับเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเป็นสามร้อยได้เลยครับเป็นเครดิตสามร้อยเป็นเล่นได้เลยครับ อ่า เว็บเฮียการันตีแน่นอนครับเว็บที่เฮียเล่นนะครับ การันตีแน่นอนครับไปดูกันครับว่า เฮียจะบวกมาเท่าไหร่นะครับ สังเกตดูได้ง่ายๆครับสล็อตวงล้อต้องดูยังไงดูจากซ้ายไปขวานะครับสำหรับเฮียนะครับ อ่าเกมนี้คือจะมีวงล้ออยู่ห้าวงล้อนะครับสำหรับเฮียนะครับที่เฮียเรียกนะครับใครที่ไม่เข้าใจเนี่ยครับวงล้อมันคืออะไร ถ้าเข้ามาหาเฮียได้ครับเฮียมีคำตอบให้นะครับอ่านี่ไงครับ วงล้อดีๆเฮียบวกได้เรื่อยๆเนี่ยครับบวกได้เรื่อยๆครับวงล้อดี อ่าสิ่งสำคัญเวลาสำคัญสุดครับเวลาในการเข้าเล่นสำคัญสุดแน่นอนครับเข้าเล่นยังไงให้มันบวกนะครับ เข้าเล่นยังไงให้มันมีกำไรไปต่อยอดได้ทุกวันนะครับถ้าเข้ามาหาเฮียได้ครับปรึกษาเฮียได้ครับเฮียมีคำตอบให้ตลอดแน่นอนครับไม่กักแน่นอนครับถ้าเข้ามาอยู่กับเฮียแล้วรับประกันขออภัยครับรับประกันแน่นอนครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ อ่า นี่ไง มันลงมาให้เรา สองตาแบบนี้เอาหมุนซ้ำ มาไหมมานี่ครับมามาอุ้ย ลงไปครับลงไปเฉยเลยโอ้โห คัปเตอร์ คัปเตอร์เราหมุนซ้ำหมุนซ้ำหมุนซ้ำ ลงอีกไหมไม่ลง ไม่ลงครับแต่เฮียว่า วงล้อแบบเนี้ยบวกได้เรื่อยๆครับถ้าเราเจอ free spin แบบนี้นะครับ ปึ๊บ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 นี่ไงครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วสิบห้า free spin สิบห้า free spin เฮียมาแล้ว สิบห้า free spin มาแล้วเอาตาแรกก็บวกเลยตาแรกใน free game ก็บวกเลยครับ บวกอีกแล้วครับเนี่ยเนี่ยครับ สังเกตได้ง่ายๆครับโอ้ดูวงล้อสล็อตนะครับ สิ่งสำคัญเฮียเข้าเล่นในเวลานะครับเป็นไงครับเวลาในการเข้าเล่นเฮียได้ผลจริงนะครับอ่า free game เฮียมาได้ตั้งสองตาแล้วนะครับ อ่า เนี่ยครับบวกอีกแล้วครับบวกได้เรื่อยๆครับเจอวงล้อแบบนี้ครับบวกได้เรื่อยๆครับ อ่าเราเหลือติด free spin นะครับไปดูกันนะครับว่าเฮียจะบวกเท่าไหร่เอ้า big win ครับ big win มาแล้วพันสองพันสามสี่พันห้าพันหกพันเจ็ด เอ้าพันแปดพันแปดสิบสองนะครับ big win ของเรานะครับสำหรับ free game นะครับและเรายังเหลือตั้งแปดเก้าตาด้วยนะครับเฮียยังเหลือตั้งเก้าตานะครับอ่าเหลือเจ็ดตาครับไปดูกันครับ ว่าจะบวกเท่าไหร่ครับ เนี่ยครับเข้าเล่นในเวลาเนี่ยครับเข้าเล่นในเวลาของเฮียเฮียเข้าเล่นในเวลาเนี่ยครับ บวกแน่นอนครับสิ่งสำคัญเฮียเล่นแบบใจเย็นๆครับดูวงล้อเทคนิคกันดูวงล้อดูดีๆครับ อ่าว่าเกมไหนเล่นแล้วมันต้องบวกครับอ่าเข้าเล่นแล้วมันต้องบวกนะครับ ทักหาเฮียได้ครับเกมไหนเข้าแล้วมันไม่บวกเฮียมีคำตอบให้หมดนะครับ นี่ครับบวกอีกแล้วบวกอีกแล้ว big win big win big win เก้าร้อยพันหนึ่งพันสองพันสามสี่พันห้าพันหกพันเจ็ด big win มาอีกแล้ว big win อีกแล้วพัน ขออภัยครับสองพันแล้ว big win สองพันแล้ว super big win มาแล้วโอ้โห เหลือเชื่อครับ บวกเยอะอุ้ย super big win ครับหกพัน เอาบวกอย่างนี้กำไรเราเหลือเฟือแล้วครับอย่างนี้ยอดรวมเราเท่าไหร่ครับอู้ยอดรวมเราเป็นหมื่นครับทะลุมาหมื่นสี่ร้อยสี่สิบหกบาทนะครับใครที่สนใจลิงก์เฮียอยู่ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้เฮียด้วยนะครับ จะได้รู้ทันว่าเกมใหม่เกมไหนทำเงินให้จริงนะฮะ หลายคนถามเฮียว่าเวลาปล่อยโบนัสแจกที่ไหน เฮียจะส่งเวลาปล่อยโบนัสของสล็อตเจ็ดค่ายแบบนี้ในกลุ่มไลน์เท่านั้นนะครับ เวลาปล่อยของเฮียจะอัปเดตทุกเดือนนะฮะ ใครอยากได้คำแนะนำ add ไลน์มาคุยกับเฮียได้ที่แอทเฮียเก้านะครับ มีเครื่องหมายแอดนำหน้านะฮะ เอช ไอ เอ เลขเก้านะครับ แล้วเจอกันครับ